กินกาแฟกันจ้ะ คนหัวก็ตื่นนอนนี่เป็นสภาพจั่งซี้แหละ ตาบวมๆ กินกาแฟ กาแฟใส่บักนาว บีบบักนาวเข้าไป เขาบอกว่ามันจะลดไขมัน อ้าว กินเบิ่ง เขาว่า ลดไขมัน พี่น้อยสิได้หุ่นดีๆ พี่น้อยก็อยากงามเนาะ <laughs> โอ้ย ตาแดงตาบวม โทษด้วยจ้ะ ตั้งแต่สภาพ ตอนนี้ก็สิบ่เป็นตาเบิ่งปานใด แต่ก็อยากให้พี่น้องเบิ่ง คนเฮาก็เบิ่งกันยามขี้ไห้นำแหน่ล่ะเนาะ จะเบิ่งตั้งแต่ยามงามๆหลายเด้อ ที่จริงพี่น้อยก็บ่มียามใดงามดอกเนาะ บอกว่ามึงงามตอนใด มึงงามยามใด บ่เคยมีดอกจ้ะ อืดๆบวมๆจั่งซี้ล่ะ เอามา มากินกาแฟ ผู้ใดอยากลองก็ลองมาเด้อ กาแฟใส่บักนาว มันก็บ่แซ่บดอก แต่มันก็เปรี้ยวๆขมๆอะ ลองกินเบิ่งเนาะ ห่าเที่ยมันได้ผล ห่าเที่ยมันงามนำหมู่นำพวกเขา ดูความหนาของหมอก มองบ่เห็นหยังเลยเลย อยู่ในจอยังไอ้ยังมีแสงไฟเลย แต่ว่าความภาพจริงแล้วมืดหมดเลยจ้ะ หลังคากระท่อมพี่น้อยก็เป็นน้ำแข็งแล้ว สีขาวๆมันน้ำแข็งเลยจ้ะ ตามพื้นหญ้าก็น้ำแข็ง อุณหภูมิ ศูนย์องศา หนาตึ๊บเลย บ่มีรถแล่นจักคันเลยบ่ เขาบอกว่าให้เป็น เขาให้เป็นพื้นที่สีเหลือง ให้ระมัดระวังในการขับขี่รถ เพราะว่ามื้อนี้มันสิมีเมฆหมอกหนามากๆ สุดยอด แต่ว่าดีอยู่พี่น้อยมื้อนี้เข้างานอั่นตอนบ่าย ลองมาบ่ายๆเขาก็สิจางๆหายแล้วเนาะ น้ำแข็งเกาะอยู่ตามยอดหญ้า เบิ่งกันต้นไม้สองต้นนะบ่มีใบจักใบเลยนี่ พุ่นน่ะมองบ่เห็นถนนเลยเด้ ปกติตรงนี้จะเห็นถนนส่วนมองเห็นสวนพูนสุดลูกหูลูกตาพุ่น นี่มองบ่เห็นเลย ขาวโพลนไปหมดโดยเมฆหมอก ลบหนึ่งองศาจ้ะ อุณหภูมิติดลบหนึ่งองศา ท้องฟ้าก็สลัวสลัว นี่จ้ะถ่ายบรรยากาศของวันนี้ให้เบิ่งประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะเนาะโอเคจ้ะคลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อน พ้อกันคลิปหน้าจ้ะบ๊ายบาย